สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสู้เพื่อบ้านเมืองวันนี้ต้องบอกว่าอยู่ในรัฐเอาเดียววันรัฐอยู่ในเขาเรียกว่าคลุกฝุ่นในเรื่องเลือกตั้งก็ไม่หนีประเด็นนี้เลยทีเดียวเมื่อเช้าหักศอกนอกสำเนียบมาแรงเหลือเกินท่านคุณได้เลิกเป็นพิธีกรวันเมื่อเช้าฟังอาจารย์ไชยวัฒน์ สินสุวงศ์กับท่านอาจารย์ไพศาล พืชมงคลผมว่าบางคนคาเหมือนกันนะยังคาที่ว่า มันยังไม่อิ่มเอาวันนี้ต้องต่อกันด้วยสู้เพื่อบ้านเมืองนะใน เรื่องของการเลือกตั้งเป็นทางออกของประเทศจริงหรือวิทยากรครับอาจารย์ไชยวัฒน์ สินสุวงศ์ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ท่านครับอาจารย์เดี๋ยวผมขออนุญาต ประชาสัมพันธ์งานหน่อยได้ไหมเริ่มต้นก่อนสู้เพื่อบ้านเมือง
อืม
ก่อนจะเอาคุกฝุ่นเรื่องเลือกตั้งครับอาจารย์ก่อนอื่น
เลือกตั้ง
อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ ตอนขณะนี้มีกิจกรรมแห่งการร้อยดวงใจให้กับแผ่นดินกับช่อง 13 สยามไทย นะโดยขณะนี้เครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติจัดกิจกรรมเขาเรียกว่า ประชาชนไทยหัวใจรักชาติ สัญจรนะครั้งที่2ครับเอาแล้ววันนี้ มีรายละเอียดอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับนะถ้าสนใจก็ขึ้นหมายเลขไว้ก่อนก็ได้นะเผื่อจะฟังผมไม่จบก็จะได้จดหมายเลขไว้ก่อนครับสำหรับผู้ที่สนใจ เป็นรายการที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำในเรื่องราวของเวทีเป็นเวทีเขาเรียกว่าเวทีเสวนาใหญ่ครับวันนี้ท่านทางเครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติและอาจารย์ไชยวัฒน์ สินทรงรวมทั้งคณะครบทีมครับ ไปที่จังหวัดภูเก็ตครับวันนี้เอาเวทีสัญจรจากสีชังไปนี้ไปภูเก็ตแล้วครับนะเราไปครั้งที่แล้วเราก็ไปครั้งที่หนึ่งที่ภาคใต้ครั้งที่สองก็ภาคใต้เหมือนเดิมครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่จะต้องเอาความจริงในเรื่องไทยเขมรในคดีศาลโลกครับไปเปิดเผยกันแฉกันทุกประเด็นเป็นเวทีสัญจร เราจะไปที่ หอประชุมของเทศบาลพิบูลสวัสดีจังหวัดภูเก็ตครับเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์นะจดเลยวันอาทิตย์ที่29 พฤษภาคมครับปลายเดือนนี้แหละครับ29 พฤษภาคม 2554 นะเริ่มเวทีเสวนาใหญ่ครับนะใหญ่ครับ เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไปทีมจากเครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติเราจะเคลื่อนย้ายไปท่านสนใจไหมครับสนใจอ้าวผมมีรายละเอียดครับนายอาจารย์ครับเล็กน้อยก่อนที่จะเข้ารายการสู้เพื่อบ้านเมือง รายละเอียดครับอย่างนี้นะเรานั้นจะเดินทางวันที่28ตอนเช้า28พฤษภาคม2554เช้าก็ประมาณเอานัดกันอีกทีก็ประมาณ6โมงเช้าไม่เกิน7โมงเช้าอิ่มหนำสำราญแล้วรถโค้ชอย่างดีครับโอ้40ที่นั่ง รับประกันแอร์ไม่รั่วเดี๋ยวไปดูอีกทีนึง <laughs> ทุกทีไปกับแสนหล้าทีไรนับแอร์มันหยดใส่ศีรษะทุกทีคราวนี้ไปตรวจสอบครับเราไปกลางวันนะ คืนค้างคืนไปพักกันคืนแรกอาหารชายทะเลอาหารอร่อยอร่อยชายทะเลที่อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เราจะเดินทางกลางวันครับแต่พักกลางคืนแน่อาหารเย็นรื่นเริงบันเทิงใจ
ริมชายหาด
ริมชายหาด <laughs> ที่สวยงามครับอาจารย์
ที่บางสะพานน้อย
นะ บางสะพานน้อยครับ
ผมเคยไปนอนมาเลย
เคยไปแล้วนะอาจารย์เป็นไงครับโอ้ผม
เงียบดี
เงียบจนก็สังสรรค์เสวนากันนะอาจารย์นอกรอบก่อนอุ่นเครื่อง
นอกรอบ คืนวันที่28อยู่ที่บางสะพานน้อย
อุ่นเครื่องกันนะเราจะไปกลางวันนะเราจะไม่
อาหารเย็นก็เป็นซีฟู้ด
อันแน่นอนไปชายทะเลแล้วอีกอย่างหนึ่งครับอาจารย์เราจะไม่เดินทางกลางคืนแต่ไหนแต่ไรล่ะ
ไม่นอนบนรถ
ไม่นอนบนรถ <laughs> นั่งไปเช้าเช้า
เป็นหลักการผมเลยนะ
หลักการอาจารย์ไชยวัฒน์บอกไว้ไม่นอนบนรถนอนต้องนอนที่นอนนุ่มๆอย่างดี
ไม่นอนในเวลากลางคืน
แล้ว กลางคืนได้นอนก็ตามเวลา
กลางคืนต้องนอนที่พัก
ครับกลางวันเดินทางจากนั้นครับเราเช้าวันนั้นนะ
เช้าวันที่29
29เช้าเราก็ทานอาหารเช้าและถ้าตอนนี้ขอตรวจสอบนิดหนึ่งว่าเราจะไปจัดเวทีสัญจรคือถ่ายทอดสดของช่อง
สายหน่อย
13 สยามไทยหักศอกนอกทำเนียบที่นั่นหรือไม่เดี๋ยวขอเช็คอีกนิดหนึ่งเพราะว่าสาเหตุที่ต้องน้ำเกลืออย่างนี้
พอ 29 เป็นวันอาทิตย์
29วันอาทิตย์มันเป็นรายการหักศอกนอกทำเนียบ
แต่ไอ้ครั้งแรกที่สัญจรไปเกาะสีชังเนี่ยโอ้โหคนดูเกือบ6 ล้านคนเวทีนั้น
นะฮะก็มันแปลกขึ้นเครงแล้วก็บอกฉากหลังเปลี่ยนเอ๊ะทำไม <laughs> ทุกทีมันเป็นฉากหลังที่
ถ้าครั้งนี้สำเร็จจะเป็นบางสะพานน้อยครั้งที่สองหักศอกนอกทำเนียบ
ทีนี้ชายหาดล่ะครับนะจะเห็นอากาศเห็นลมพัดลมเขาเรียกว่าลมทะเลพัดอาจจะได้กลิ่นออกมาจากทีวีด้วยนะเอาเป็นอย่างนั้นครับจาก หลังจากถ้าเป็นไปได้ก็จะมีรายการหักศอกนอกทำเนียบไปจัดที่นั่นครับแต่ถ้าลองดูก่อนนะขออนุญาตอันนี้ขอไว้เป็นจุดจุดจุดไว้นิดนึงเดี๋ยวถ้าไปตรวจสอบว่าถ้าเราจัดเรื่อง
ลงตัวหรือไม่
ลงตัวแล้วเราก็จัดการแน่ครับเดินทางไปเลยออกพุ่งตรงจากบางสะพานน้อยตรงไปที่ภูเก็ตทันทีครับนะไปพักอย่างดีฮะไปเข้าร่วมกลุ่มเสวนาพอดีทันพอดี
ภูเก็ต 4 โมงเย็นใช่ไหมเวทีเสวนา
ครับครับเราก็เสวนากันฟรี
เวทีเสวนาที่ภูเก็ตถ่ายทอดสดโดย FMTV
ครับ
แล้วก็ช่อง 13 สยามไทยคงจะ
บันทึ กเทป
ต่อเชื่อมสัญญาณเป็นช่วงๆ
อ๋อครับอาจารย์
เพราะว่าที่จะต้องเป็นอย่างนี้เพราะบางช่วงเวลาเราขายเวลาแพง
ครับไม่เป็นไรได้ครับ
ต้องสารภาพนะเพราะไม่ช่อง 13 ไม่มีตังค์
ครับครับอย่างที่อาจารย์ไชยวัฒน์ท่านบอกไว้ครับก็เป็นช่วงๆจากนั้นก็รายละเอียดทั้งหมดก็จะบันทึกเทปไว้แล้วเอามาออกเป็นอะไรฮะเป็นให้เต็มสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งจากนั้นครับ คืนนั้นเราพักกันพักภูเก็ตอย่างดีแม่บอกแล้ว
คืน 29นอนที่ไหน พักภู อาหารเย็น
อาจารย์ไชยวัฒน์ติดสูงห้ามนอนบนรถ
อาหารเย็นภูเก็ตฟรี
อาหารเย็นก็ฟรีหนึ่งมื้อเช้าอีกหนึ่งมื้อครับ
แล้วเช้า แล้ว30เข้ากรุงเทพ
ครับ
ถึงกรุงเทพก็คิดว่า
ไม่ใช่นะ ไปวันที่30เช้าข้ามเทพถึงเย็น
ออกจากภูเก็ตเข้ากรุงเทพเลย
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็จะ วันที่30กำลังจัดดูอยู่ถ้าเป็นไปได้จะพาแวะระนองอาบน้ำแรง
อ๋อครับจะทราบว่าถ้าดูเวลา
ถ้าเป็นไปได้นะ ดูเวลา
กำหนดเวลาถ้าเวลา
เพราะว่าไม่อยากจะถึงกรุงเทพ
ดึกมืดเดี๋ยวมันเดินทาง
มืด เราอยากจะถึงกรุงเทพสักไม่เกินทุ่ม
ครับจะได้เดินทางกลับ ภูมิลำเนาได้สะดวกขึ้น
เอาละทั้งหมดกี่ตังค์
ตอนนี้แม่ทั้งหมดครับจดเลยนะถ้าสนใจเขียนหมายเลขโทรศัพท์แล้วโทรเดี๋ยวนี้เลยครับราคานะฮะฟังดีๆนะครับราคาที่พัก2 คืน ที่พัก2 คืนนะ
นอนบางสะพานชายหาดหนึ่ง
บ้านนะ บางสะพานน้อยครับ
แล้วนอนโรงแรมที่ภูเก็ตคืนหนึ่งอะไร
มองสะพานน้อยนี่เป็นรีสอร์ทนะฮะอาหาร4 มื้อครับ
อาหารมื้อเย็นมื้อเช้า
มื้อเย็นมื้อเช้าที่บางสะพานน้อยมื้อเย็น1 มื้อมื้อเช้า1 มื้อภูเก็ตมื้อเย็น1 มื้อมื้อเช้า1 มื้อ
ใช่ใช่
นะดูนะตรงกันทีนี้
สี่มื้อ
4 มื้อเต็มๆเลย
อืม
แต่มื้ออื่นก็อาจตามอัธยาศัยนะเพราะมันเป็นการเดินทาง
อืม อืม
นะ ราคาครับเคาะทันที สงสัยคนโอ้โหหลายหมื่นไม่ฮะ2 พันเนี่ย2นะเลข2โอ้2นะ 2,200 บาทครับโทรเดี๋ยวนี้ครับ40ที่นั่งครับเต็มแล้ว
ปิด
ปิดนะ <laughs> เดี๋ยว
ถ้าไปไม่ถึง40 ยกเลิก
ไม่ถึง ก็ปิด เดี๋ยวโทษนะลองฟังดีๆนะครับครบ40นะปิดเลยนะแต่นะถ้าเกิดมัน80แล้วอาจารย์ถ้ามัน80ล่ะ
คิดอีกทีนึง
คิดอีก <laughs> ครับ
เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องที่พักด้วย
นะครับอันที่40คนสำหรับ โบนัส <laughs> อะไรสำหรับผู้ที่มีจิตใจรักชาติรักบ้านเมืองร้อยดวงใจเสวนาการเมืองใดบนรถตลอด
รวมพลังพี่น้องไทยร้อยหัวใจด้วยกันกรณีไทยกัมพูชา
เรื่องคดีศาลโลกนะเอาละครับ
ตอนนี้
นะ
มื้ออื่นนี่ก็ตามอัธยาศัยท่านใจเอง
เอาละใช่ฮะมันมี4 มื้อก็อีก2
เพราะว่าระหว่างเดินทางตลองไปเป็นกองกลางมันคงอีลุงตุงนังนะ
โอ้มันเหนื่อยฮะเหนื่อยเพราะว่าบางคนชอบไม่เหมือนกันเราก็มีจุดฮะจุดให้ทานโอ้เลือกทานเถอะครับมีเยอะเรารู้อยู่นะจากนั้นครับท่านผู้ชมแล้วบอกเอาแล้วแน่นะแน่40นะ40ครับปิดเลยถ้าไม่ถึง40ขออนุญาตบอกครับถ้าไม่ถึง40ปิดเหมือนกันนะปิดไม่ไปครับ <laughs> คืนเงินเลยครับทันทีนะเอาเรามีกติกาอย่างนี้ครับเริ่มสรุปนะฮะเราจะเดินทางวันเสาร์ฮะเดินทางวันศุกร์เย็นนะไอ้ศุกร์เช้าครับนะค้างนะไปค้างที่บางสะพานน้อยจากนั้นค้างหนึ่งคืนเช้าวันเสาร์เดินทางเข้าไปที่ภูเก็ตพักภูเก็ตอีกหนึ่งคืนนะวันอาทิตย์ก็ออกเช้าจากภูเก็ตเข้ามาเป็นเวทีเครือข่ายประชาชนไทยสัญจรครั้งที่2เวทีเสวนาไทยกัมพูชาคดีศาลโลกนะโดยจัดไปที่หอประชุมเทศบาลพิบูลสวัสดีจังหวัดภูเก็ตครับ3
คืนเงินคืนเงิน
วัน 2 คืนหนักๆขึ้นนั่งรถโค้ชอย่างดี VIP 40 ที่นั่ง
เวทีเสวนานี่นะจัดโดยพี่น้องชาวภูเก็ต
ครับ ร่วม
ร่วมกันจัดนะ
ครับ
ครับ เพราะว่าเครือข่ายในหลักการทำงานที่เรา เรื่องนี้ก็คือที่ไหน
เมื่อ
กรรมการในพื้นที่พร้อมก็เอาที่นั่น
เอา ตรงนั้นครับในกิจกรรมอย่างนี้ถ้ามีที่จุดอื่นๆก็
ตอนนี้วิทยากรตอนนี้ที่ยืนยัน
จะสนใจ ครับ
ก็มีอาจารย์ไพศาลพืชมงคล
หนึ่งครับ
หม่อมหลวงวันวิภาจรุนโลก
ครับ
ผมไชยวัฒน์สิงห์สุวงศ์แล้วก็มี
ครับ
พ่อสมบูรณ์ทองโบราณ
อันนี้นี่หลักแล้วมวยหลักอยู่แล้ว
ไม่ละ
นี่มวยหลักหนักๆแล้วครับนะท่านผู้ชมครับสนใจก็โทรเลยนะครับมีคนรอรับอยู่ครบเมื่อไหร่เราจะประชาสัมพันธ์อยู่เดี๋ยวจะมีสปอตนำเสนอเรื่องราวนี้ผ่านช่อง 13 สยามไทย บ่อยๆครับเพราะว่าใกล้ละใช้เวลาเพียง 4 วันเท่านั้นเองทั้งวันนี้ด้วยก็ไม่เกิน 5 วันเย็นวันเช้าวันศุกร์ก่อนเดินทางต้องปิดเย็นพฤหัสปิดแล้วฮะนะฮะต้องปิดเลยเราได้เท่าไหร่เราก็จะสรุปเลยถ้าครบ40เดินทางถ้าเกิน40ตัดทิ้งฮะครบ40ปิดเลยถ้าไม่ถึง40ปิดนะคืนเงินครับอันนี้ตรงกติกาครับเอาละครับเราผมว่าในช่วงวันนี้ก็เป็นอย่างที่ว่าไว้ครับเอามาเล่าเรื่องภาค2ต่อตอนนี้ก็คือเรื่องของการเลือกตั้งครับเพราะเมื่อเช้านี้ถ้ามีผู้ชม ได้ชมรายการหักศอกนอกทำเนียบแล้วเนี่ยจะเห็นว่าอาจารย์ไชยวัฒน์พูดอยู่ว่าเป็นประเด็นที่ผมฟังแล้วก็บอกว่า ก็รู้อยู่ว่าการเลือกตั้งคราวนี้มันก็มีปัญหาแล้วต้องใช้เงินอย่างมหาศาล แล้วก็ใช้เงินแล้วมันก็ผิดรัฐธรรมนูญ
ไอ้ใช้เงินมหาศาลเนี่ยคนที่พูดกับสังคมไทย
ครับ
ไม่ใช่ผมพูด
ครับอาจารย์
ไม่ใช่กลุ่มไหนพูดหรอกกกต.พูดเอง
อันนี้ไงครับอาจารย์
กกต.พูดเองมีการประมาณการโดยกกต.คาดว่าจะใช้เงินเลือกตั้งครั้งนี้ถึง 50,000 ล้าน
โอ้โห
เมื่อกกต.พูดมา 50,000 ล้านกกต.ต้องรู้แก่ใจว่า
ครับ
กกต.ระบุให้ใช้คนละกี่ล้าน
อืมโอ้
ถูกไหม
ครับ ฮะ
กกต.บอกว่าวันนี้การใช้เงิน ในการเลือกตั้งใช้ได้คนหนึ่งไม่เกิน1.5 ล้าน
ครับอืม
1.5 ล้าน 500 คนคูณไปได้กี่ตังค์
โอ้โห
แล้วกกต.เอามาจากไหน 50,000 ล้าน
เออ อืม <laughs> เออ เออใช่ครับ
แล้วเมื่อดูจากทรัพยากรคือเงินที่จะใช้ในการเลือกตั้งเที่ยวนี้
ครับ
มันเกินที่กฎหมายระบุไว้ตั้งกี่เท่า
ก็
แล้วกกต.ไม่เคยแถลงต่อว่าแล้วกกต.จะรับมือได้ไหมว่าการเลือกตั้งจะเป็นไปตามเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญคือบริสุทธิ์และเที่ยงธรรม ฮะ
ฮะ
ไม่พูดหลังจากนั้นกกต.ไม่พูดอีกเลยแล้วกกต.พูดทำไมว่าจะใช้เงิน 50,000 ล้านในการเลือกตั้งนี้
แต่ทั้งที่ร่วมมันใช้เงินมหาศาล
เลยสังคมไทยนี่วันนี้
ครับ
ไม่ว่านักการเมืองไม่ว่าข้าราชการในองค์กรอิสระหรือแม้แต่ข้าราชการในกองทัพสักแต่ว่าพูด
อืมครับ
เสร็จแล้วก็จบไม่มีอะไรขอให้เป็นข่าวแล้วก็ไปนั่งดูทีวีที่บ้านรอดูตัวเองออกทีวีสัมภาษณ์ไป
อืม ครับ
แล้วก็จบแล้วก็ผ่านไป
อืม
ตกลงวันนี้กกต.ต้องแถลงต่อว่า
ครับ
เมื่อจะใช้เงิน 50,000 ล้านกกต.จะหยุดการเลือกตั้งที่ไม่บริสุทธิ์เที่ยงธรรมได้อย่างไร
อืมครับครับครับ
เพราะว่าในการจัดการเลือกตั้งที่นี้กกต.ขอรัฐบาลแล้วตัวเลขก็เข้ากกต.ใช้เงินภาษีประชาชนจัด 38,000 ล้าน
โอ้ใช่ใช่ถูกฮะฮะครับอืม
ตกลงบ้านเมืองเราวันนี้มันทำงานกันยังไง หรือทำแบบอภิสิทธิ์พูดแล้วก็ไปเรื่อยพูดแล้วก็ไปเรื่อยพูดแล้วก็ไปเรื่อย
อืม ก็มี
ถ้ากกต.บอกว่า ใช้
ครับ
50,000แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ลาออกไปดิ
อืมอืมครับ
แล้วอยู่ไปทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่ได้ทำหน้าที่เลยนะเนี่ย ผมเขาบอกว่าที่บอก50,000 ล้านนี่ความจริงเราจับไม่ให้มีการเลือกตั้งมาทุจริตหมดทุกคนเลยนะ ผิดรัฐธรรมนูญด้วยนะอาจารย์
ก็ผิดที่มันไม่สุจริตเที่ยงธรรมก็รู้อยู่แก่ใจ
อ้าว
แล้วกกต.นี่ได้แจ้งไป
ครับ
หน่วยงานฝ่ายความมั่นคงไหม
โอ้ อืม
ว่าการเลือกตั้งเที่ยวนี้กกต.ได้รับจากการอะไรคาดการณ์กกต.ว่าจะใช้ 50,000 ล้านฝ่ายความมั่นคงต้องช่วยสอดส่องกกต.ทำหรือยังไงกกต.
อืม อ่า
แล้วกกต.ก็ไปเชิญพรรคการเมืองมาขอความร่วมมือนะอย่าไอ้นี่ไอ้นี่พูดไปเรื่อยพูดยิ่งกว่าไอ้นักการเมืองขอความร่วมมือแล้วมันจะหยุด หรือกกต.ในฐานะเป็นนายทะเบียนพรรคการเมือง
อืม
ไม่รู้ว่าไอ้นักการเมืองไทยมันพันอะไร
อ๋อ <laughs> พันอะไรดีล่ะอาจารย์
ก็พันไอ้จอเวทีพันธมิตรไง
<laughs> ไม่รู้ โอ้นั่นแหละที่ว่าแล้วแหวกออกมาเต็มเต็มอะไรนะเต็มเต็มกรอบเลยนะอาจารย์นี่ไปทราบว่าไปว่าแหม
เอาแล้วตอนนี้
อ่า
มันอย่างนี้วันนี้เนี่ยกกต.บอกว่า นี่เอามาอีกชิ้นหนึ่ง บอกว่ามีการเคลื่อนไหวจ่ายเงินจ่ายทองแต่ว่าก่อนติดเบอร์กกต.ทำอะไรไม่ได้
อ้าว
เอ้าก็แสดงว่าเงินมันจ่ายไปแล้วนี่
เรียบร้อยไปแล้วแต่กก
แล้วบอกว่าทำไม่ได้เพราะติดเบอร์เอาตกลงแล้วมีกกต.ไปทำอะไรวะเนี่ย
เออ เออไอ้ที่บอกว่าถ้าเลือกตั้งเสร็จแล้วก็เขาเลือกตั้ง